ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่หลาย ๆ องค์กรกำลังง่วนอยู่กับการปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลง แต่บางครั้งวิธีการที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การปรับตัวเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงมาถึงละ แต่เป็นการมองไปยังอนาคตและเตรียมพร้อมไปกับทุก ๆ การเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เลย วันนี้เราจะมาดู 4 ขั้นตอนครับที่ผู้นำสามารถทำได้เพื่อให้องค์กรเติบโตได้ดี ท่ามกลางความไม่แน่นอนก้อนใหญ่ที่ชื่อว่าอนาคตครับ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ 243 อยู่กับผมท็อปณัฐวุฒินะครับ ตลอด 2 ปีที่ผ่านมานะครับมันเป็นสิ่งที่ช่วยเตือนสติครับ ให้ทุกๆคนเห็นภาพของความจำเป็นในการปรับตัวอย่างรวดเร็วเมื่อรับมือกับสิ่งที่เราคาดไม่ถึง แต่นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นแค่รอบอุ่นเครื่องเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยจะมีวิกฤตหรือความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆอะไรเข้ามาอีกบ้าง และเมื่อเราพูดถึงคำว่าอนาคตเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วแหละ คือมันเป็นสิ่งที่ไม่มั่นคงและก็ไม่แน่นอนด้วย ความแน่นอนของมันอย่างหนึ่งก็คือว่ามันก็จะยิ่งเป็นอย่างนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับจะยิ่งไม่มั่นคงแล้วก็จะยิ่งไม่แน่นอน ทั้งในด้านของชีวิตส่วนตัวและในด้านขององค์กรเองก็เช่นกัน ที่ปัจจุบันเนี่ยมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมากมายเลยครับตั้งแต่การโดน disrupt การเรื่องของ digital transformation หรือตอนนี้ก็มีเรื่องของ Great Resignation ขึ้นมาทางสังคมเองก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจการเมืองต่างๆ และความไม่แน่นอนทั้งหมดนี้ครับจริงๆมันก็ส่งผลต่อกันและกันไม่มากก็น้อยเหมือนกัน แล้วการที่เราจะพยายามมาคาดเดาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโดยพิจารณาปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าเปล่าประโยชน์ครับเพราะมันไม่ต่างจากการดูดวงสักเท่าไหร่แล้วแต่สิ่งที่องค์กรสามารถทำได้คือการสร้างความพร้อมครับในการที่จะรับมือกับรูปแบบความเป็นไปได้ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นให้ได้เยอะที่สุดเลยเพราะว่าเวลาที่เหมาะที่สุดที่จะเตรียมพร้อมไม่ใช่เวลาที่ความเปลี่ยนแปลงมันมาถึงแล้วแต่มันควรเป็นช่วงเวลาก่อนที่มันมาเพราะเมื่อความเปลี่ยนแปลงมันมาถึงนะครับมันมักจะมาพร้อมกับความวุ่นวายที่ถ้าเกิดเราไม่ได้พร้อมอยู่แล้วนะครับเราต้องมารับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้ามันก็จะยากขึ้นที่เราจะมองเห็นภาพใหญ่ขององค์กรเรานะครับเวลาที่เราต้องง่วนอยู่กับการก้มหน้ามองทางไม่สะดุดล้มครับการมองอนาคตก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากซึ่งมันจะนำมาซึ่งความเสี่ยงแล้วก็ปัญหาแทรกซ้อนอีกมากมายเลยครับดังนั้นครับอย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับคือเวลาที่คลื่นลมกำลังสงบก่อนที่พายุมันจะมาถึงนี่แหละและพายุมันมาถึงแน่นอนครับวันนี้ครับเราพบกับบทความที่น่าสนใจของ Harvard Business Review ครับที่เป็น 4 ขั้นตอนที่ Futurist ครับเขามาแนะนำที่ให้ผู้บริหารสามารถทำได้เพื่อพาให้องค์กรเติบโตได้ดีท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นครับอย่างแรกเลยก็คือว่าให้องค์กรเนี่ยประเมินความพร้อมก่อนว่าองค์กรเราเนี่ยตอนนี้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนครับมันเป็นก้าวแรกในการเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบครับ ดังนั้นพื้นฐานที่ดีสำคัญมากครับประการแรกครับก็คือให้ลองวิเคราะห์ดูครับว่าในอดีตเนี่ยเวลามีความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับหน่วยงานไหนในองค์กรเราได้รับผลกระทบมากที่สุดเพราะว่าหลายครั้งครับเราตีกรอบความเปลี่ยนแปลงมากไปนิดนึงมันทำให้เรามองไม่เห็นภาพรวมของการเชื่อมโยงต่างๆการกลับมามองว่าองค์กรไหนหน่วยงานไหนของเราเนี่ยที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด อันไหนรองลงมาเราจะช่วยให้เห็นความสัมพันธ์ของมันว่าการรับมือในแต่ละส่วนเนี่ยเป็นยังไง ให้เรามองย้อนหลังประมาณ 18 เดือนครับเพื่อดูว่า มีหน่วยงานไหนบ้างที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าทีมอื่นเพื่อหาจุดที่เราสามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ด้วยนะครับข้อ2ก็คือว่าการหาว่าความเปลี่ยนแปลงไหนเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ท้าทายที่สุดครับเพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยความเปลี่ยนแปลงมักจะเป็นอะไรที่ ไม่ชอบยกเว้นความเปลี่ยนแปลงที่เลือกเองเช่นการเปลี่ยนงานเปลี่ยนความสำคัญเปลี่ยนทรงผมอันนี้ชอบนะครับแล้วก็กลัวกับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่นโดนไล่ออกโดนทิ้งปัญหาสุขภาพต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมักจะเข้ามามีผลต่อการปรับตัวในโลกการทำงานเช่นกันดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจครับว่าสำหรับองค์กรเราความเปลี่ยนแปลงแบบไหนที่มันเรียกว่าท้าทายที่สุดต่อมาเราก็ต้องมาวิเคราะห์ครับว่าณปัจจุบันเนี่ยหรือที่ผ่านมานะครับมีปัจจัยไหนบ้างที่กำลังขัดขวางความเปลี่ยนแปลงโดยสาเหตุที่พบบ่อยๆนะครับก็ได้แก่เรื่องของความเครียดการเบิร์นเอาท์นะครับการขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกันในด้านของการทำงานเป็นทีมเนาะแล้วก็การที่วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันไม่เอื้อให้พื้นที่กับความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เพราะเวลาที่มันมีอะไรที่เราทำ แล้วมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยความผิดพลาดมันเกิดขึ้นเสมอครับวัฒนธรรมองค์กรที่ให้พื้นที่กับความผิดพลาดจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนั่นก็เป็นเรื่องของการประเมินความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับข้อที่2ครับก็คือเรื่องของ mindset ที่มีต่อความเปลี่ยนแปลงที่เราต้องปรับเช่นกันเพราะว่าโดยเฉพาะในมุมของผู้บริหารเนี่ยกับดักหนึ่งที่มักจะพบเลยก็คือการที่เรามองความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เราสามารถจัดการได้ manage ได้ควบคุมได้ซึ่งเราก็คิดว่ามันจะเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ครับแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่มันมักจะไม่ใช่อย่างนั้นครับและในฐานะผู้นำครับเราต้องปรับตัวเองตรงนี้ก่อนก่อนที่เราจะมาคิดถึง strategy เราต้องมาคิดถึง mindset ครับว่าเรามองการเปลี่ยนแปลงยังไงเพราะจริงๆแล้วการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลปะในเวลาเดียวกัน มันต้องการให้ มีแผนที่ดีแล้วก็ต้องมี mindset ที่ดีด้วยถ้าเราเซตแล้วว่าทุกอย่างมันจะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองสบายใจที่จะเชื่ออย่างนั้นเนี่ยครับเวลาที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไหนๆเข้ามาเนี่ยจะเล็กจะน้อยหรือจะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่หรือบางครั้งอาจจะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีก็ตามเนี่ยเราก็มักจะไม่ต้อนรับมันครับดังนั้น mindset เป็นเรื่องสำคัญครับในการที่เราจะเข้าสู่ยุคที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ่อยนะครับ step ถัดไปครับก็คือว่าสำหรับองค์กรที่จริงจังแล้วก็ขนาดพร้อมเนี่ยเราก็ต้องมีการแต่งตั้งผู้ที่มีบทบาทหลักในการเตรียมพร้อมต่อความเปลี่ยนแปลงครับอย่างเช่นเมื่อเรายอมรับแล้วเนี่ยว่าความเปลี่ยนแปลงจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาองค์กรที่จริงจังเนี่ยครับเขาก็จะมีคนที่มีบทบาทหลักครับในการเสริมความแข็งแกร่งให้องค์กรในด้านนี้เลยโดยบทบาทของคนนี้นะครับก็จะเป็นคนที่ทำงาน cross functional เพื่อให้องค์กรเนี่ยพร้อมกับอนาคตที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงโดยคุณสมบัติคร่าวๆนะครับก็คือการที่เขาต้องทำงานได้ทั้งในแนวราบแล้วก็แนวดิ่งครับเพราะว่าจะต้องเป็นบุคคลสำคัญที่จะเชื่อมทั้งองค์กรเข้าด้วยกันเวลามีความเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นครับแล้วก็มีความรับผิดชอบที่ชัดแต่ก็ปรับเปลี่ยนได้ครับพูดง่ายๆคือความรับผิดชอบที่ชัดของเขาก็คือพาองค์กรให้พร้อมกับทุกๆความเปลี่ยนแปลงครับ ดังนั้นเขาเองก็ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนสโคปงานของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ลื่นไหลเช่นกันแล้วก็ต้องเป็นคนที่ชอบความเปลี่ยนแปลงมากๆครับเพราะคนนี้เนี่ยอีกบทบาทหนึ่งของเขาก็คือการที่เขาเป็นผู้นำทางความคิดเป็นผู้นำในการที่จะมาปลูกฝัง mindset ที่ดีให้กับพนักงานคนอื่นรวมถึงเป็นแบบอย่างที่ดีให้ทุกคนพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของบทบาทของบุคคลที่ชัดและเรื่องสุดท้ายครับสำคัญมากๆแล้วก็ไม่สามารถขาดไปได้แน่นอนก็คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรครับหรือก็คือการออกแบบวัฒนธรรมองค์กรที่พร้อมต่อทุกความเปลี่ยนแปลงครับเมื่อในการที่องค์กรจะเติบโตได้ดีในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าจะพูดกว้างๆมันคือการที่องค์กรต้องคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงในทุกๆการกระทำดังนั้นวัฒนธรรมองค์กรเราก็ต้องต้อนรับวิธีการคิดแบบใหม่ๆความคาดหวังใหม่ๆในแบบที่ต้องไม่กลัวกับมันไปทั้งองค์กรครับเราจึงจะสามารถเรียนรู้จากความเปลี่ยนแปลงและพบเห็นโอกาสใหม่ๆได้อีกมากมายครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับสำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.